ข่าวด่วนประเด็นร้อนในช่วงเย็นนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาคุยกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้น จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับผม ตอนนี้ก็มี PROMOTION ตัวใหม่ล่าสุดนะ แนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญ แนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ forex for you dot com ครับนักลงทุนครับ XM นะครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับผม ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์แน่นอนนะครับ เฉพาะลูกค้าใหม่แล้วก็อย่าลืมนะว่า XM ยังคงมี PROMOTION ประจำเดือน ให้นักลงทุนคนไหนที่สนใจได้เข้าไปเลือกชมด้วยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ เอ็ม ดอท คอม ครับ ล่าสุดแล้ว Eightcap กับฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ เอ ไอ Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ไอ ตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆที่ผมเองก็ชอบมากเลยก็คือฟังก์ชันที่บอกผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาด ไม่ว่าจะเป็นข่าวแรงข่าวปานกลางหรือว่าข่าวน้อย ข่าวไหนแรง คือเราเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับ Eightcap ยังโดดเด่นด้วยค่า spread ทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียงแค่ สิบสอง จุด สายเทรดทองคำต้อง Eightcap เท่านั้น แพลตฟอร์มการเทรดก็สะดวกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ สามารถเทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ ใครก็ตามที่อยากจะสนับสนุนครูเปานะครับนักทุนตอนนี้ครูเปาก็มีห้อง Signal แล้วนะครับ เน้นการเทรดทองคำสกุลเงินหลักเป็นหลักเลยนะฮะ ใครที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เจ เจ Go Signal สอง นะครับ และภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือภาพของประวัติการเทรดประจำเดือนมกราคมของเราครับ
ตัวนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจจีนนะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่สร้างแรงกดดันให้กับราคาน้ำมันในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะครับว่าการทำงานของรัฐบาลจีนที่มีการเปิดเผยในพิธีการเปิดการประชุมประจำปีของสภาประชาชนแห่งชาติจีนในวันที่ผ่านมานะครับ ระบุว่ารัฐบาลจีนเนี่ยมีการกำหนดเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ในปีนี้ราวประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดจากเป้าหมาย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วเล็กน้อยครับ ในรายงานดังกล่าวนะครับ นายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีนที่กำลังจะออกจากตำแหน่งได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และก็ตั้งเป้าหมายสร้างงานในเขตเมืองราว สิบสอง ล้านตำแหน่งในปีนี้ เพิ่มขึ้นจากเป้าหมายปีที่แล้ว สิบเอ็ด ล้านตำแหน่ง นอกจากนี้นะครับ นายหลี่ตั้งเป้าหมายการขาดดุลงบประมาณไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกว้างกว่าเป้าหมายการขาดดุลงบประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ตั้งไว้ในปีที่แล้ว ทั้งนี้ จี ดี พี จีนเติบโต สามเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือว่าน้อยกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้อย่างมาก และก็เป็นหนึ่งในการเติบโตที่ชะลอตัวที่สุดในรอบเกือบ ห้าสิบ ปี เนื่องด้วยเหตุผลหลายประการครับ รวมไปถึงมาตรการโควิด สิบเก้า ที่ควบคุมมายาวนานเป็นเวลา สาม ปี วิกฤตการณ์ในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนั้นนะครับการปราบปรามธุรกิจเอกชนและก็ความต้องการการส่งสินค้าออกของจีนลดลง การประชุมรัฐสภาของจีนในปีนี้จะนำมาซึ่งการปรับตำแหน่งในรัฐบาลครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษเนื่องจากรัฐบาลเผชิญกับความท้าทายมากมายและก็ต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ในการประชุมครั้งนี้นะครับนายหลี่แล้วก็เจ้าหน้าที่นโยบายเศรษฐกิจที่เน้นการปฏิรูปอีกจำนวนหนึ่งกำลังจะเกษียณเป็นการหลีกทางให้ผู้ภักดีต่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเข้ามาแทนที่ส่งผลให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยยิ่งกุมอำนาจได้มากขึ้นหลังขึ้นครองตำแหน่งผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์เป็นสมัยที่สามเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับ นายหลี่เค่อเฉียงอดีตเลขาขออภัยครับนายหลี่เฉียงอดีตเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำนครเซี่ยงไฮ้และก็เป็นพันธมิตรคนสนิทของประธานาธิบดีสีคาดว่าจะได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในระหว่างการประชุม เอ็น พี ซี โดยนายหลี่เฉียงจะได้รับมอบหมายให้ฟื้นฟูประเทศเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานนะครับส่วนการประชุมก็เกิดขึ้นในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับนักทุนตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมนะครับตัวนี้ผมนำมาเล่าย้อนหลังให้นักทุนได้ฟังครับขอบพระคุณครับ